อันนี้ไซส์500นะครับ เป็น Airwolf นะครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องทำการซ่อมแล้วก็เซตนะครับ ซ่อมแล้วก็เซต นี่นะครับ แล้วก็ มีการแตกร้าวหลายจุดที่ canopy ห้องนักบินนะครับผม ตรงนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับ ครับผมนี่นะครับ พอเราเอาขึ้นมาบนแท่นวางนะครับ เพื่อจะเช็คล้อนะครับ นี่นะครับ ครับหลังจากเราทำการรื้อตัวเฟรมออกมานะครับ เพื่อตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่า ครับผมนี่นะครับก็เปิดฝามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการ setting นะครับ ตัว speed นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แบบ slow สมจริงนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นหุบแบบปึกปึกอย่างนี้เลยนะครับ หุบอีกครั้งหนึ่ง ค้างอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ทำไปเรื่อย Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเฮลิคอปเตอร์ใหญ่นะครับ อันนี้ไซส์500นะครับ เป็น Airwolf นะครับผม นี่นะครับ Bell 212 นะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ มีอาวุธด้วยนะครับ นี่ แต่ว่าลำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องทำการซ่อมแล้วก็เซตนะครับ ซ่อมแล้วก็เซต นี่นะครับ แล้วก็ มีการแตกร้าวหลายจุดที่ canopy ห้องนักบินนะครับผม ตรงนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่บริเวณหาง เดี๋ยวผมแกะเห็นรอยขาวๆตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ติด กาวแท่งไว้นะครับ กาวแท่งก็ระวังเรื่องความร้อนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพอมีความร้อนตรงนี้มันจะละลายได้นะครับ โอเคครับ นอกนั้นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัว Retract นะครับ เพราะว่าลำนี้สั่งหุบล้อได้นะครับ รู้สึกว่า Retract จะมีปัญหานะครับผม ฟรีหลุดนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นตัว ที่วางก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู ครับผมก็ตัวเบสนะครับ ก็มีรอยถลอกปลายนะครับผม อันนี้เดี๋ยวถอด balance ให้นะครับ นี่นะครับทั้งสองด้าน แต่ผมดูแล้วตัวเบสเขาก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ว่า gap ของ mechanic นะครับ มีค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ นี่นะครับ โอเคครับ กล่องตัวนี้เป็นกล่อง H1 นะครับ กล่อง H1 บินด้วยระบบ GPS นะครับเดี๋ยวผมถอด base ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ดูล้อนะครับ ครับนี่นะครับก็ถอดตัว base ออกมาแล้วนะครับสำหรับลำนี้นะครับ ไม่ได้มีแบตเตอรี่มาให้นะครับผม นะครับ แต่ก็น่าจะบินด้วยแบตเตอรี่ 6 เซลล์ ซึ่งผม มีแบตเตอรี่ 6 เซลล์อยู่นะครับ เดี๋ยวใช้ก้อนของผม test ก็ได้นะครับ แต่ว่าแบตของผมแบบไม่ได้ใหม่กริบนะครับ ก็อาจจะใช้ test บินได้ ก็ดูอาการรู้เรื่องครับว่า นิ่งไม่นิ่งนะครับ บินแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ ยกตัวลำขึ้นไปแป๊บนึงก็รู้เรื่องแล้วครับ โอเคครับผม ครับผมนี่นะครับ พอเราเอาขึ้นมาบนแท่นวางนะครับ เพื่อจะเช็คล้อนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ล้อเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อันนี้เป็นเยอะกว่าข้างนี้อีกนะครับ อันนี้คือฟรีเลยนะครับ แต่ล้อหน้าแข็ง นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวปรับแก้ให้นะครับผม ครับผมตอนนี้นะครับก็เราทำการซ่อมตัวล้อนะครับ ตอนนี้ระยะกลาง โอเคแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรื่องความ ฟรีของมันนะครับ รูดก่อน นี่นะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คิดว่าพอที่จะกางล้อแล้ววางได้แล้วนะครับ ตอนแรกกางล้อวางลำแล้วล้อมันพับนะครับผม โอเคครับ คราวนี้ก็มาดูเรื่อง ที่ตัวลำแล้วก็การซ่อม ตัว คาโนปี้กับตัวโครงสร้างลำนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็เรามาลองวางที่พื้นนะครับ เพื่อดูตัวล้อนะครับ ตอนนี้ เราซ่อมตัวล้อรีแท็กเสร็จแล้วนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคาโนปี้นะครับที่แตกร้าว นะครับ อันนี้ก็ลอกกระจกเก่าออกมาแล้วนะครับ กระจกเหลือมาเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็แตกแล้วนะครับ คือแตกถ้าเกิดว่าเราหยอดกาวยังไง มันก็จะเป็นรอยแตกอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาดูสั่งอะไหล่กระจกของตัว Airwolf Size500 นะครับผม ส่วนนี้โครงสร้างภายในนะครับ ซ่อมเรียบร้อยเห็นไหมครับ รอยที่แตกจับบีบได้ ตรงนี้ที่แตกจับบีบได้ไม่หักแล้วนะครับ ไม่งอนะครับผมก็เสริมแผ่นเส้นใยเสริมกาวนะครับ ลงกาวอีฟ็อกซี่ไปนะครับ นี่นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะเป็นการทำสีใหม่นะครับ โอเคครับผมทำสีใหม่ถ้าได้ อะไหล่กระจกมาแล้วเราก็ค่อยมาใส่นะครับ ไปลุยครับ ครับผมวันนี้นะครับก็ทำตัว คาโนปี้ห้องนักบินเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกก็คือทำมาใหม่เลยนะครับ ตัวกระจกนี้ หาอะไหล่ไม่ได้นะครับผมจะซื้อแต่เฉพาะตัวกระจกนะครับ ไม่มีนะครับนี่นะครับ รอยแตกร้าวต่างๆ ก็ซ่อมได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอาแบบกริบเลยนะครับ ต้อง ทำใหม่ทั้งชิ้นเลยนะครับ ซึ่งใช้งบประมาณสูงมากนะครับ นี่นะครับกระจกที่ทำให้ นะครับ จกเดิมแตกเหลือครึ่งบานนะครับผม โอเคครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ mechanic นะครับ เพราะว่าอันนี้โครงสร้างนะครับดิ้นได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ gap ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญเห็นไหมครับ หมุนแต่หางไม่หมุนนะครับ ยังไงก็ต้องรื้อตัวเฟรมออกมาทำนะครับ โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็เอา base มา balancer นะครับ เพราะว่าคลื่นตาชั่งดิจิตอลห่างกันอยู่ นะครับ อย่างเห็นได้ชัดก็เลยเอามาขึ้น balancer เพื่อความชัวร์วันนี้เป็นฮอใหญ่นะครับฮอที่มีขนาด 450 ขึ้นไปนะครับ ผมจับ balance base หมดนะครับผมนี่นะครับ นะครับ balance ได้เท่ากันแล้วนะครับผมนี่นะครับ ก็ ติดตัวสติกเกอร์นะครับ balance base เป็นสติกเกอร์ที่หนาหน่อยนะครับ มันก็จะได้น้ำหนักที่ดีหน่อย ผมเห็นว่ามันเป็น base ดำล้วนนะครับ เลยไม่เอาสติกเกอร์สะท้อนแสงแปะนะครับเอาเป็นสติกเกอร์ใสพวกนี้แปะไป โอเคครับ ครับผมนี่นะครับก็รื้อตัวเฟรมออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูปัญหานะครับ น่าจะเกิดที่ชุดดอกจอกตรงนี้นะครับ แล้ว เนี่ยครับ จริงด้วย ฟันหักนะครับ ฟันหักก็จะทำให้มีรอบฟรีนะครับ ตัวหางมันก็เลยฟรีนะครับผม อย่างนี้เฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้ยกตัวลำขึ้นไปลำจะ โอกาสร่วงสูงมากเลยนะครับ เพราะลำมันจะคุมไม่อยู่นะครับ ตัวหางมันคุมไม่ได้ โอเคครับ ครับ หลังจากเราทำการรื้อตัวเฟรมออกมานะครับ เพื่อตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ว่ามีตรงจุดไหนที่เสียหายบ้างนะครับ ก็เราเห็นจุดที่เสียหายเราต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แต่ต้องรื้อหมดนะครับ เห็นไหมครับรื้อถอด ชุดบูมหาง ชุด head ตัวเฟรมออกมาเหลือเท่านี้นะครับ ก็ที่เหลือก็คือเดี๋ยวรอเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม แล้วก็เซตกล่องใหม่นะครับผมเซต swashplate ใหม่หมดทุกอย่าง แล้วทดสอบบินกันครับ มีเสียหายอยู่หลายจุดพอสมควรครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็ เปลี่ยนอะไหล่ในจุดที่เสียหายที่ควรจะต้องเปลี่ยน แล้วก็ตัว mechanic นะครับ fit gap ให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างนะครับทำให้การทำงานลื่นไม่ฝืด แล้วก็ gap ที่ head นะครับนี่นะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ แน่นปึ๊กแล้วนะครับผมตอนแรกมันมี gap อยู่ประมาณสัก 3 มิลนะครับผมเวลาเราโยกเนี่ยขึ้นกึกกักกึกกักได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ใส่บูม เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับครับ สามารถที่จะเห็นไหมครับ พอเวลาหมุน head แล้วตัวหางไม่มีฟรีแล้วนะครับ แล้วก็ที่ตัวกล่อง H1 นะครับ ก็ เดี๋ยวทำการใส่ USB นี่ครับ เบิกสาย USB แบบยาวนะครับ มาใส่กล่อง H1 นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใส่ body นะครับผม ก็ต้องมีสาย คาไว้นะครับ เอาไว้ในการเซตนะครับ เพราะว่าการเซตรอบแรกอาจจะไม่ได้จบนะครับ อาจจะต้องเข้าไปปรับค่ากล่อง คราวนี้ถ้าเราติดตั้งเฟรมลงไปแล้วเนี่ย ตัว GPS มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวกล่องตัว GPS จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จะเสียบเซตลำบากนะครับผม โอเคครับ แล้วก็คราวนี้คือในส่วนของ body นะครับ body ตัว canopy ก็ทำสีเสร็จแล้วนี่ครับ ประมาณนี้ นะครับผม แต่ว่าตรง นี่ครับตรงบริเวณนี้ก็เดี๋ยวทำการเก็บสีไปให้นะครับ มันเป็นการแตกร้าวจาก การกระแทกจากตัว swash plate นะครับแล้วก็ตัวผ้าตัวนี้หลุดนะครับผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซ่อมผ้าไปให้นะครับผ้าตัวนี้หลุดทางด้านข้างด้านข้างนี้ก็หลุด แล้วก็ด้านบนนะครับแต่ฝั่งนี้ยังโอเคอยู่นะครับฝั่งนี้ไม่ได้หลุด แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราโป๊ทำใหม่เนี่ยเท่ากับว่าทำ body ใหม่ทั้งหมดนะครับผมทั้งที่ตัว body นะครับผมบีบนะเนี่ยแข็งแรงจับหางยกทั้งลำได้เห็นไหมครับเดี๋ยวซูมเอาให้ดู นี่เห็นไหมครับจับหางยกทั้งลำได้ ไม่ได้เป็นอะไรนะครับไม่ได้แตกร้าวนะครับ ก็มันก็โครงสร้างยังแข็งแรงเพียงแต่ว่าสีกระเทาะนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเนียนกริบเป็นสีเดียวกันต้องทำใหม่ทั้ง body งบประมาณสูงนะครับผม โอเคครับอันนี้มันผมเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ไม่กี่จุดเท่านั้นและเป็นจุดแบบเล็กๆอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แผลแตกยับโครงสร้างเสีย เพราะนั้นเป็นเรื่องโครงสร้างนะครับแม่ลงแม่เหล็กที่กระเทาะหลุดหายไปผมใส่มาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว กระจกที่แตกนะครับก็ทำเทียบใส่ให้เพราะว่า หาซื้ออะไรของเขานะครับผม1แพง2คือหาไม่ได้ครับ ก็ต้องทำเองนะครับอันนี้ดัดแปลงทำเองอ่ะลุยครับ ครับผมนี่นะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเซตตัวกล่องแล้วก็เซต swash plate ใหม่หมดนะครับเช็ค grip base ซ้ายขวาจะสังเกตว่า grip base สำหรับลำนี้นะครับผมจะไม่ได้ใส่แผ่น นะครับใส่แผ่นรองนะครับเนื่องจากว่า gap มันพอดีของเขานะครับผมความหนาของ cone base กับตัว grip base มันพอดีกันเลยก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่นะครับใส่ไปก็ไปง้าง อยู่ดีนะครับโอเคครับอันนี้นะครับสาย Data Link ที่ทำเอาไว้ให้นะครับนี่นะครับผม เป็นสาย เฉพาะในการใช้เลยนะครับของชุดกล่อง H1 โดยเฉพาะนะครับ นี่นะครับพร้อมยางรัดมานะครับผม ก็โอเคครับ <coughs> คราวนี้เวลาจะเซตลำกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะสะดวกนะครับไม่งั้นเราจะต้องนะครับ เราจะต้องหามุม นะครับแหย่ตรงนี้ซึ่ง ลำ500เนี่ยมันยังพอที่จะแหย่ได้แต่ก็ยากครับ ที่จะเอา USB Type C แหย่เข้าไปตรงรูตูด ของกล่องได้ง่ายอันนี้เป็นเรื่องที่ ทำไม่ได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าไซส์500มันมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นไซส์450จบครับอันนี้ทำไม่ได้แน่นอนมันจะลำบากนะครับผม โอเคจะไปเจาะ body มันก็ดูไม่สวยนะครับเพราะมันเป็น hall scale นะครับอยู่ดีจะไปเจาะให้มันเป็นรูก็ใช่เรื่องนะครับ แล้วก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้นะครับผม เราต้องเป็นสายที่ยาวนะครับเพราะว่าตอนเซตนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องทำการ calibrate compass นะครับมันต้องหมุนตัวลำนะครับถ้าสายสั้นๆนี่ทำไม่ได้นะครับ โอเค ลุยครับ สำหรับวิทยุที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม FlySky i6s นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็สามารถ Connect กับ คอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับผมกล่องอันนี้ค่อนข้างใหม่นะครับนี่นะครับราวๆ100 นาทีนะครับผม เลขสวยนะครับ99แล้วก็ตอนนี้เอา pitch gauge แล้วก็ระดับน้ำ จับที่ตัวลำเรียบร้อยแล้วนะครับค่าที่ตัวกล่อง ผมต้องขออนุญาตปรับแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเพราะผมมองว่ามันอาจจะเป็นค่าที่ ยังไม่เหมาะสมนะครับ เนี่ยครับพวกเกณฑ์กล่องด้วยครับเนี่ย max flight ตั้งไว้ <laughs> โอ้โหอันนี้บินสเกลหรือว่าบิน 3D ซิ่งเลยครับตั้งไว้ max เลยนะครับ108 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้มันดู smooth smooth หน่อยนะครับการปรับที่ลงตัวทำให้ชุดไฟทำงานไม่หนักมากนะครับ ก็ยืดอายุชุดไฟเพราะว่าอันนี้ชุดไฟเป็นชุดไฟเดิมติดลำตัวกล่องอะใหม่แต่ว่าชุดไฟเนี้ยอาจจะใช้มาก่อนหน้าที่จะใช้กล่อง H1 คือเข้าใจครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจคือลำนี้อาจจะบินด้วยกล่อง K-bar หรือกล่อง BeatX มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอายุชุดไฟเราบอกไม่ได้เราบอกได้แค่อายุของกล่องนะครับที่เหลือต้องไปลองยกตัวลำเพื่อ test บินนะครับ ถ้าเกิดว่ายกตัวลำแล้วนิ่งอาการเบรกทุกอย่างดีเยี่ยมก็จบงานนะครับผมแต่ถ้ายกตัวลำแล้วลำไม่ค่อยนิ่งนะครับอันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นที่ชุดไฟนะครับเพราะ mechanic ไล่หมดแล้วนะครับ mechanic รื้อล้างจนลื่นแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปบินกันครับ ครับผมนี่นะครับก็ตอนนี้นะครับ set swash plate ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเช็คไฟสเกลเห็นไหมครับติดทุกจุดนะครับผมแล้วก็ตัวกล่อง H1 เห็นชัดเจนตัว GPS ถอดกระโหลกแล้วสามารถมองเห็นไฟข้างในได้ชัดเจนนะครับไฟ GPS นะครับผม โอเคคราวนี้เราก็จะมีจุด recheck ได้2จุดนะครับจุดหนึ่งก็คือที่ตัวกล่อง H1 นะครับจะเป็นไฟสีเขียวถ้าจับดาวเทียมได้ครบ10ดวงขึ้นไปอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าตัวกล่อง GPS เริ่มมีไฟสีเขียวกระพริบก็แสดงว่าเขาเริ่มจับดาวเทียมได้แล้วถ้าเกิดว่าเราเสียบนานไฟเข้าแต่ไฟ ไม่ยอมเขียวสักทีอันนั้นผิดปกตินะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกอันนี้กล่องมัน แค่99นาทีนะครับยังเป็นกล่องที่ดูใหม่นะครับผม แต่ GPS มันเป็นรุ่นเก่านะครับแต่ตัว H1 น่ะอายุที่ใช้งานมันน้อย คราวนี้มาดูนะครับตัว swash plate นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นแบบ120องศาแต่ว่า แขนมันยื่นมาด้านหน้านะครับสำหรับปกติในบางลำนะครับตัวโดยส่วนใหญ่นะครับชุดนี้จะอยู่ข้างหลังนะครับผมแต่ตัวนี้เขายกมาอยู่ข้างหน้านะครับ ก็ใช้งานได้นะครับผมไม่มีปัญหาขอให้การ control และการเซตกล่องถูกต้องก็สามารถใช้งานได้ครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วครับผมก็มีอยู่3จุดนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเยอะจนน่าเกลียดนะครับตัว swash plate เพี้ยนประมาณ 0.8 องศานะครับนิดหน่อยแต่ตอนนี้ปรับใกล้เคียง zero ที่สุดแล้วนะครับ grip base ซ้ายขวา ต่างกัน 0.7 นะครับ ก็ตอนนี้ปรับ grip base ซ้ายขวาเท่ากันหมดแล้วตัวหางสไลด์ แบบ ค่า center ของมันถูกสไลด์เพี้ยนไปทางซ้ายค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ปรับให้แล้วนะครับผม อันนี้ตั้งที่ตัวกล่องช่วยแล้วก็ตั้งที่ตัวคันชักช่วยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ นะครับเซตตัวกล่องเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมแล้วก็แต่พอกำลังจะไป test นะครับผมตัว รีโมทมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับนี่นะครับ เวลาจับคลึงได้ยินเสียงดังตึ้ง คือ stick ข้างขวาสปริงข้างในน่าจะขาดนะครับผม แต่สั่งงานได้ปกตินะครับดู channel นี้เห็นไหมครับ วิ่งได้ปกติ นะครับ โอ้ โชคดีมากครับที่ไม่ได้เป็นตอนยกลำบนฟ้า นะครับอันนี้ผม calibrate stick นะครับเพราะว่า เป็นการจับคู่รีโมทตัวนี้ ใหม่เข้ากับตัวกล่องของเดิมมันไม่ใช่ของ FlySky ตัวนี้นะครับ ก็ต้องทำการ calibrate stick พอ calibrate เสร็จเรียบร้อยก็มีเสียงดังติ้ง โอเคครับก็เดี๋ยวรื้อตรงนี้ดูให้นะครับ ครับผมวันนี้ปัญหาอีกจุดหนึ่งนะครับที่เจอนะครับผมก็คือตัว blade นะครับนี่ balance blade เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับติดตั้งอะไรหมดเรียบร้อยนะครับแต่ผมมาสังเกตเห็นตัวนี้มันมีขนขนเส้นเส้นเนี่ยทะลุออกมาเห็นไหมครับ ก็คือ blade ตรงนี้มันอ้านะครับ แต่ว่าตัวเนื้อ blade สันด้านหน้าอันนี้คือสันชายด้านหลังนะครับสันด้านหน้าของเขานะครับไม่ได้แตกไม่ได้อ้าแต่ด้านหลังเนี่ยมันอ้านะครับผมจับ blade ยกนะครับผมว่าเขายังแข็งแรงพอที่จะใช้แต่แค่ว่า มันก็ควรที่จะต้องทำการแก้ไขนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขตัวนี้ไปให้นะครับเวลาเราจับ เนี่ยครับจับตัว สันหลังบิดขึ้นลงนะครับมันจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บ นะครับเนี่ยจะมีเสียงดังก๊อบแก๊บ อย่างนี้คือข้างในอ่ะมันไม่แข็งแรงตัวนี้มันจะ เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวจะดูด้านข้างจะเห็น ไหมครับว่านิ้วผมดันขึ้นมาแล้วตัว blade มันบิดได้ เห็นไหมครับมันจะต่างจาก blade ข้างนี้เพราะ blade ข้างนี้ยังไม่ได้มีเสียงนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราจับนะ มันไม่มีการโยกการโยยนะครับ ผมคิดว่าซ่อมได้นะครับดูจากสภาพของตัว blade นะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปลอง test บินดูนะครับแต่ถ้า test บินแล้วนะครับ มีอาการไม่ดีนะครับก็ต้องพิจารณา2จุด นะครับตัวชุดไฟกับ ตัว blade นะครับเดี๋ยวดูก็รู้นะครับดูที่ track ตัว blade ดูที่ track นะครับ ส่วนอาการที่ตัวลำก็คือของชุดไฟแล้วครับถ้ายกตัวลำขึ้นไปไม่นิ่งนะครับผมอันนั้นน่าจะเป็นชุดไฟแต่ถ้ายกตัวลำไปนะครับสวัสดยังนิ่งแต่ตัว blade track แตกอันนั้นน่าจะเป็นที่เนื้อ blade แล้วครับ อย่างนั้นยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าผมยกตัวลำขึ้นไปแล้วลำนิ่ง track ไม่แตกจบงานลำนี้ได้เลยครับผมโอเคครับ ไปเตรียมตัวบินกันครับ ครับผมนี่นะครับก็เปิดฝามาแล้วนะครับ เขย่าดูก็รู้เลยครับ ดังกุ๊กกุ๊กข้างในนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องซ่อมนะครับผมตัวนี้หักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลงมือซ่อมแล้วดูกันนะครับ ว่าจะกลับมาใช้ได้ไหม ครับผมนี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การซ่อมแก้ไขนะครับ เนื่องจากอะไหล่ชิ้นนั้นนะครับ มันหักนะครับผม นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ดีที่ว่ามารูข้างล่างนะครับผม ถ้าเป็นข้างบนเราคุมลำไม่ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นแกน up down นะครับ แกน up down คือเนี่ยตัวลำอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่คือแกนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ต่อให้มันบินด้วย GPS คือเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้า stick มันเกินจาก center ไปเนี่ย มันมองว่าเราเป็นคนคุมลำนะครับ ตัวกล่องจะอนุญาต ให้ทำงานตาม stick อะแล้ว stick มันไม่กลับมาเป็น auto center สมมุติว่ามือเราล้ำเกินข้างบนไป ตัวลำจะเดินหน้าตลอดเวลานะครับ เราปล่อย stick ยังไงมันไม่ได้ดึงกลับมาที่ center channel มันสั่งงานอยู่นะครับ ตกนะครับผม อันนี้ถือว่าบุญคุ้มมากๆเลยนะครับ ที่มาเจอปัญหาข้างล่าง โอเคครับผมนี่ครับหนึบๆเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นการ setting นะครับตัว speed นะครับผมที่อยู่ด้านใน นะครับ ลึกๆตรงนั้นนะครับ ผมทำการต่อสายออกมานะครับ เพื่อ set speed เนื่องจากว่าลำนี้เป็นลำใหญ่นะครับ ต้อง set speed นะครับ ให้เหมาะสมนะครับผม ชุดไฟจะได้ทำงานดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็อยู่ทำการเซตเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็หมดจบทุกอย่างแล้วครับ เพราะว่าตัว base นะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านที่ทำการซ่อมนะครับ ก็แข็งแรงขึ้นนะครับผม อันนี้คือชายหลังนะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็ เป็นเรื่องของชุดไฟนะครับ ตอนเรายกตัวลำทุกอย่างวัดตอนยกตัวลำครับไปครับ ตอนนี้พร้อมลุยแล้วครับลุยได้ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสนามนะครับ เสียบData Link แล้วนะครับ ป้อนไฟเลี้ยงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง41นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เจอดาวเทียมอยู่ 8 ดวงนะครับ ตอนนี้ผมเสียบมาแล้วประมาณสัก 2 นาทีกว่านะครับ ก็ถือว่าเจอน้อยนะครับ อันนี้ขนาดเราถอด กระดองหลัง GPS ออกให้แล้วนะครับ ก็จะเหมือนกับลำ EC 135ครับ เป็น GPS รุ่นเก่านะครับ เริ่มเจอ 9 ดวงแล้วนะครับ ก็ต้องรอครับผม มันต้อง 10 ดวงอัพขึ้นไปครับ ถึงจะดี โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ 13-14 ดวงแล้วนะครับ ก็อันนี้ใช้เวลารอนานอยู่พอสมควรนะครับ ราวๆสัก 5 นาทีนะครับผม โอเคครับ ก็จะนานกว่ารุ่นใหม่ๆหน่อยครับ ไป ตอนนี้ก็ calibrate แล้ว test บินได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น GPS mode นะครับผม Attitude mode นะครับPosition mode นะครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ จากชุดไฟเดิมๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนชุดไฟเลยนะครับ ใช้ชุดไฟเดิมของลำ ต่อมาเราเช็ค stabilize นะครับ นี่นะครับ กำลังลงมานิดนึง ปล่อยหยุดนะครับ ยกขวา ปล่อยเบรกก็บินเบาๆนะครับ ซ้ายปล่อยเบรก หันหาง ปล่อยเบรกนะครับ เดินหน้า ปล่อยเบรก ถอยหลัง ปล่อยเบรกโอเคครับผม อันนี้หางเป็นเพลานะครับ หางกลไก นี่นะครับ หุบล้อนะครับผม ยกลำขึ้นมานิดนึง นกเดี๋ยวนกซูมใกล้ๆหน่อยนะ
อ่ะซูมแล้วค่ะ
นี่ครับกลางล้อนะครับ ก็จะเป็นแบบสโลว์สมจริงนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นหุบแบบปึกปึกอย่างนี้เลยนะครับ หุบอีกครั้งหนึ่ง กลางอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ ลมแรงนิดนึงแต่บินได้สบายนะครับพอเป็น GPS ลำนี้บินด้วยแบตเตอรี่ 6 เซลล์นะครับ โอเค เตรียมจอดได้ครับผม สวยๆเลยครับ จอด เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆ ลำใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยครับผม ก็ใช้ชุดไฟเดิมหมดนะครับ เบสก็ไม่ได้เปลี่ยนผมซ่อมเบสนะครับ ใบหางงอนะครับ ซ่อมรีโมทก็ซ่อมตัว stick ให้แล้วนะครับ ที่ไม่ได้คือเป็น auto center ทางฝั่งขวานะครับผม mechanic ที่ตัวลำล้างให้ลื่นหมดทุกจุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับ สวยๆเลย มาเล่นอาเซียนครับ สวัสดีครับ
ทำไปเรื่อย Channel ลาเพื่อนๆเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ